ส,าาสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านเที่เก้ารับชมนะครับตอนนี้ก็คือแบบไปพาพี่น้องทุกท่านไปเยี่ยมชมโรงเรียนมัธยมสมบูรณ์เมืองพุ้นนั่นเองโรงเรียนเก่าที่แบบเคยเรียนมาก,ก่อนนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในโรงเรียนนะครับร่มรื่นดีเนาะนักเรียนก็แบบกาลังมาโรงเรียนวันแรกเมื่อก่อนก็เคยเรียนที่นี่แต่ว,ว่าตอนนี้ก็คือจบไปแล้วหลายปีแล้วเนานะอันนี้ก็คือต้นไม้ที่ปลูกไว้เมื่อก่อนนะครับพาไปชมบรรยากาศบรยาาศบรยากาศการเปิดเทอมไหมนั่นเองพี่น้อง เดี๋ยวจะพาทุกคนไป้างในนะครับคล้ายๆกับบุญของนักเรียนก็ว่าได้นะครับก็คือบริเวณโรงเรียนเนาะต้นไม้ที่ปลูกมันใหญ่แบบคุมรมรื่นดีเนาะนี่คือนักเรียนไปจดสื่อน,นะครับเพราะว่าวันจันทร์อาทิตย์จะมาเนี่ยวันจันทร์ก็จะเปิดเทิมเป็นทางการนะครับ อันนี้คือโรงเรียนที่เคยเรียนมาก่อนนะครับก็จะประมาณนี้นะบรรยากาศก็ดีขนาดครับอัน,นก็ตึกตึกอันนั้นโรงเรียนที่รัฐบาลเวียดนามช่วยเหลือนะครับทุกคนบรรยากาศอายังไม่ทําความสะอาดเนาะก็คือกําลังมาจดชื้อนั่นเองโรงเรียนเดิมโรงเรียนเก่านะครับเคยเรียนที่นี่ครับผม อน้องเรียนมอยังมออยังมอเจ็ดมเจ็ดมันจะถหกไปขึ้นไปเหมือนไปขึซองห้องเจเจดนี่วะเจ็ดหกเจ็ดหซื้อหรอจดแล้วท่า่คาสิโนถือยังไ่จ่ายเคื้อยังไ่จ่ายคนนึงเท่าไหร่ึ็สิบพันเปสิบพักิบประมาณ3มโลเนาะมาจดซื้อวะมามาจดซื้อดี่ป๋มาจดซื้อวะ บนมือไมาเฮียนหวะมือนี้ยังเฮียนปกติดีบรรจันบนบ่อเฮียนหรือหวะอ๋อบนสุกบนแหล็กกับเฮียนบ่เฮียนแท้เฮียนหวะอ๋อปกติละทีเฮียนปกติลราบ่ปกติแล้วหวะมาไก่บ่บ้านอยู่แถวมุ่หมุ่นนี่บ่อยู่บ้านไดนล่ะน้ำอุ่นน้ำอุ่นอันนี้ดูน้ำอุ่นคือกันบ่ไกลเนาะ แบบดีก่อนโมจิทั้งมื้บ่ะโมจิจบนนนเนาะคิดว่ามื้อไม่ลม่องนั่นเลอือแค่นนทุกคนวันเปิดศกเรียนใหม่ก็คือศกเรียนเก้ากันจ้า Uh, Nhang kai bóng cây ngay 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 วันนี้ก็คือวันที่5น้อทุกคนวันจันทร์เพราะว่านักเแียนขจรย่างมาองแหยนแต่สาวๆเลยเปิดชเแียนใหม่ก็คือแบบบุญงานบุญคนเแียนเดี๋ยววาลก็จะได้ขึ้นวันนี้คือการนำวันสิขึ้นเพรว่าฝนตกนะพี่น้องอ้อาวฝนฝนตกคือการขนห่มใช่ไหมยานอยัอยงวะ หย่างประมาณ4โลเนาะย่างไก่บ่ไก่อ้อเขียนบ่หยังบ่5บ่6บ่7บ่6อ๋อมอบ่7อะสปีนนําซ่าเียนนี่เียนต้นบ้านหน้าแม่นบ่แม่นบ่ไปสิไปน้ํา มาที่ล่งางไปคนเดียวแซ่สดสนโดบมาแต่น้ำเรียนพุ่นวะงานใกล้บ่ใกล้ไรใกล้อ่อนอยู่ดีเหรอ ไม่เน่มันน้องวันไหน